ความแตกต่างของอาหารเสริมในรูปแบบผงและรูปแบบเม็ดมีความแตกต่างกันอยู่ครับ อย่างแรกก็คือเรื่องของปริมาณต่อเสิร์ฟ อย่างเช่น รูปแบบแคปซูลนะครับ เราจะเสิร์ฟอยู่ที่ 500 มิลลิกรัมถึง 1,000 มิลลิกรัม ซึ่งจะเป็นขนาดที่ค่อนข้างพอดีนะครับ สามารถกลืนได้ง่ายสำหรับแบบผงพร้อมทานหรือว่าผงกรอกปากนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 2 กรัม เพื่อให้มีปริมาณผงที่พอดีไม่ทำให้ปากแห้งหรือคอแห้งจนเกินไปนะครับ และแบบชงดื่มนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 15 กรัม เพื่อให้ชงในน้ำแล้วได้รสชาติที่อร่อยนะครับ แล้วก็ใส่สารสกัดได้เยอะขึ้นครับ คอลลาเจนในปัจจุบันนะครับที่เราทานกันอยู่ทุกวันนี้ปกติแล้วเขาจะมาจากประเทศญี่ปุ่นครับ ซึ่งผลิตมาจากปลาที่ชื่อว่าทิลาเปีย โดยการเอาส่วนหนังหรือเกล็ดของปลานั้นนะครับ ขนาดของคอลลาเจนนะครับจะมีผลต่อการดูดซึมของร่างกายด้วยครับ คอลลาเจนที่มีขนาดใหญ่นะครับ เป็นคอลลาเจนที่มีราคาถูกที่สุด และจำเป็นต้องทานในปริมาณมากเพื่อจะได้เห็นผลลัพธ์นะครับ สามารถทานพร้อมอาหารได้เลย เพราะว่าคอลลาเจนขนาดใหญ่ต้องผ่านกระบวนการย่อยของกระเพาะอาหารก่อนนะครับจึงจะดูดซึมได้ ถัดมาครับคือคอลลาเจนในกลุ่มที่ hydrolyze มาแล้วนะครับหรือว่ามีการตัดย่อยให้มีขนาดเล็กลงแล้ว ซึ่งก็ยังมีขนาดใหญ่อยู่นะครับ ดังนั้นการทานคอลลาเจนในกลุ่มนี้นะครับสามารถทานตอนท้องว่างก็ได้ แต่การดูดซึมอาจจะไม่ดีเท่าคอลลาเจนที่มีขนาดเล็กครับ มาถึงกลุ่มสุดท้ายนะครับก็คือกลุ่มคอลลาเจนที่มีขนาดเล็กอย่างเช่นคอลลาเจนไตรเปปไทด์และคอลลาเจนไดเปปไทด์คอลลาเจนตัวนี้นะครับมีกรดอะมิโนเป็นองค์ประกอบเพียง 3 โมเลกุลเท่านั้น ดังนั้นนะครับจึงมีขนาดเล็กเพียงพอสามารถดูดซึมได้ง่ายครับและไดนะครับซึ่งจะเป็นชนิดที่สามารถดูดซึมได้เร็วที่สุดครับแนะนำให้ทานตอนท้องว่างนะครับเพื่อให้คอลลาเจนสามารถดูดซึมได้ดีที่สุดครับ